สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการข้อคิดรอบตัวค่ะ
ครับนะฮะ เวลาที่คุณอ้ออยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันส่วนใหญ่คุณอ้อทำอะไรกันครับ
ก็ส่วนใหญ่จะทำอาหารทานกันนะคะพวกพิซซ่าสปาเกตตี้ลาซานญ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่ระดับอินเตอร์เลยนะเนี่ย
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่จะบอกว่าไอ้เมนูที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำไม่เป็นเลยค่ะคุณเดียว
จะพูดทำไมคุณอ้อ
<laughs> ก็ดิฉันเป็นคนไทยไงคะก็ต้องทำพวกไก่ย่างส้มตำใส่ปลาร้านิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อ แหมเราก็คิดว่าเป็นระดับอินเตอร์อย่าลืมอ่อมกบแล้วกันนะฮะ
<laughs> อ่ะแล้วคุณเดียวล่ะคะทำอะไรบ้างคะเวลาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา
เวลาที่ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือผมไปทำบุญตักบาตรกันหรือไม่ก็พยายามหาสิ่งของเก่าๆไปมอบกับเด็กยากจนฮะเป็นไงครับเป็นไงครับ
อื ม โอ้โหเป็นคนดีมากเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าจริงๆนะคะครอบครัวปัจจุบันนี้พ่อแม่ทำงานหนักนะคะหาเวลาที่จะมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาก็คงยากนะคุณเดียวว่าไหมคะ
<laughs> ฮะ อืม ใช่ครับเพราะว่าเด็กบางคนนะครับการที่ว่าจะเจอคุณพ่อคุณแม่สักครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ยากแล้วล่ะ
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเด็กๆก็ต้องเข้าใจนะว่าพ่อแม่เนี่ยทำงานหนักก็เพื่ออนาคตของลูกๆนั่นเองนะคะ
อืม ฮะ มันก็จริงอย่างที่คุณอ้อบอกนะฮะแต่ว่ามัวแต่หาเงินแต่ว่ามันไม่หาใจมันก็แย่เหมือนกันนะครับ
อืมโหใช่เนาะถ้าอย่างนั้นเราคงต้องมาหาคำตอบกันแล้วล่ะค่ะว่าจะมีวิธีการใดที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่มีเวลาให้กับลูก
ครับ ใช่ครับแล้วก็จะหาวิธีการอย่างไรนะครับที่ให้ลูกๆนั้นนะฮะเข้าใจคุณพ่อคุณแม่คือเรียกได้ว่าพบกันอย่างครึ่งทาง
ๆใช่ค่ะและผู้ที่จะเมตตามาให้คำตอบกับเราในวันนี้นะคะก็คือพระมหาดรสมชายฐานาวุฒโธค่ะ
ครับ เชิญครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อาจารย์ครับตอนนี้ถือได้ว่าเศรษฐกิจของไทยก็ไม่ได้เฟื่องฟูขึ้นเลยนะฮะปรากฏว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นมากเป็นประวัติการณ์เลยก็ว่าได้ทำให้ครอบครัวครับทั้งคุณพ่อคุณแม่เองต่างก็ต้องหางานทำครับให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวให้ได้มากที่สุดด้วยกลับกลายว่าได้เป็นปัญหาครับเรื่องของเวลาคือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มีเวลาให้กับลูกๆด้วยตรงนี้พระอาจารย์จะมีวิธีการที่จะแนะนำให้กับทางคุณพ่อคุณแม่อย่างไรบ้างครับ
เจริญพร ยังไงทำงานเพื่อหารายได้มาหล่อเลี้ยงครอบครัวเนี่ย ก็คงมีความจำเป็น แต่ว่าตรงเรื่องนี้เนี่ยอยากจะฝากข้อคิดเอาไว้
ครับ
อันนึงคือว่าประสิทธิภาพของการใช้เวลาเนี่ย ถ้าเราดูตัวอย่างเยอรมันนี่นะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เขาทำงาน แต่ว่าวันศุกร์บ่ายเขาเตรียมตัวแล้วนะ
อืม
คือจะพาครอบครัวออกไปพักผ่อนที่แถวบ้านไร่เนี่ย
ครับ
อืม
ศุกร์เสาร์ที่เข้าไปวันอาทิตย์เย็นกลับวันจันทร์พอลุยงานลุยอีก แต่ว่าเวลาลุยงานเขาลุยจริงๆเลยนะเรียกว่าเต็มเหยียดเลย
อืม
แล้วเป็นที่ขึ้นชื่อว่าคนเยอรมันทำงานเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ย ชั้นหนึ่งจริงๆ
ครับ
คือเขาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพพออย่างนี้งานก็ได้ครอบครัวก็ได้
อื
แต่ว่างานของแต่ละคนคงจะมีหลากหลายต่างๆกันไปทำงานบริษัทบ้างงานรับจ้างบ้างกิจการส่วนตัวบ้าง แต่โดยภาพรวมหลักการคือว่าพยายามใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพไม่ใช่ว่าช่วงทำงานบอกงานยุ่งจริงๆก็ตอนทำงานบางทีก็ทะเลถลายบ้างทำไม่ค่อยเต็มที่บ้างแต่ว่าใช้เวลายาวแต่ได้ปริมาณงานกลับน้อยลงสู้เราทำก็ลุยไปเลยเต็มที่แล้วก็จัดเวลาให้ลงตัวอะไรไม่ควรเสียไม่เสียแล้วก็แบ่งเวลาตรงนั้นเนี่ยให้กับครอบครัวถ้าอย่างนี้แล้วก็จะเป็นผลดีนี่ประเด็นแรก
ฮะ อืม ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือว่า ควรจะฝึกลูกให้รู้จักช่วยงานบ้านบ้าง
อื
ฮะ
ถ้าเกิดลูกช่วยงานบ้านบ้างอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกมันจะเปลี่ยนจากว่าการเรียกร้องเวลาจากพ่อแม่กลายเป็นว่าเอ๊ะตัวเองจะให้อะไรกับครอบครัวบ้าง
ม อืม
ถ้าอย่างนี้ปั๊บความรู้สึกเหงาทำไมพ่อแม่ไม่มาดูแลอะไรต่างๆบ้างจะลดลงที่ฝากไว้สองข้อ
อ๋อ
ครับ
เจริญพร
เปลี่ยนความรู้สึกที่ลูกจะต้องเป็นผู้รับเป็นผู้ให้แทนใช่ไหมคะแต่ว่าบางทีพ่อแม่ก็มีเหตุผลนะคะว่าที่ต้องโหมงานหนักก็เพราะว่าต้องไม่อยากให้ลูกๆเสียอนาคตหรือว่ามีอนาคตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ก็ทดแทนด้วยการซื้อของให้อย่างเกมคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วผลที่ตามมาจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
เจริญพร ตรงเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีคุณพ่อคุณแม่อ้างกันอยู่ไม่น้อยเหมือนกันว่า
ค่ะ
ที่ยอมทำงานหนักนี่เหนื่อยเพื่อลูกนะ
ค่ะ
จะเก็บเงินเก็บทองไว้ให้ลูกใช้นั่นแหละกลัวลูกอนาคตจะลำบาก
ฮะ
ค่ะ
งั้นทำนี่เพราะรักลูกลูกต้องเข้าใจบ้างสิ
อืม
คล้ายๆอย่างนี้ ตรงส่วนนี้เนี่ยอยากจะฝากข้อคิดไว้อย่างนึงว่า เราต้องแยกนี้ก่อนว่าเราทำงานมีทรัพย์มานะ ขั้นต่ำสุดที่เป็นเบสไลน์นี่คือว่าให้มีทรัพย์เพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเนี่ย ให้มีปัจจัยสี่ไม่ขาดแคลน และให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดี ตรงนี้ถือว่าโอเคผ่านตรงนี้ได้ถือว่าพ่อแม่ทำหน้าที่ตัวเองไม่บกพร่องแล้ว
ครับ
ส่วนการหาทรัพย์เพื่อสะสมเอาไว้ให้ลูกกลัวว่าลูกอนาคตแม้โตแล้วจะลำบากอยากให้มีเงินทองเหลือให้ลูกเป็นมรดกเยอะๆเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นของแถม
อืม
เราเอาตรงพื้นฐานว่าให้มีปัจจัยสี่และให้ได้รับการศึกษาที่ดีเนี่ยแล้วลูกเป็นคนดีมีความสามารถนะเขาดูแลตัวเองได้
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เอาเวลาทั้งหมดทุ่มไปกับการหาทรัพย์แค่เลี้ยงลูกยังไม่พอเก็บเงินไว้ให้ลูกด้วยให้เยอะเท่าไหร่ก็ตามแต่พ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกไม่มีเวลาอบรมสั่งสอนลูกแม้มีทรัพย์เหลือไว้เยอะอนาคตลูกก็รักษาทรัพย์ไว้ไม่ได้
อืม
เรื่องนี้เคยมีตัวอย่าง
ครับครับ
ในครั้งพุทธกาลเนี่ยในกรุงพาราณสี มีเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกชายคนเดียว
ครับ
ตั้งใจทำงานหาเงินหาทองให้ลูกแล้วก็เก็บทรัพย์ได้ตั้ง80โกฏนะโกฏกหาปณะเนี่ย มันยิ่งกว่าเงินปอนด์อีก
สมัยก่อนคงเยอะมากเลย
โกรธหนึ่ง
เยอะมาก80 โกฏนี่มีค่ายิ่งกว่าหมื่นล้านบาทอีก
ฮะ โอ้โห
โอ
เก็บไว้ให้ลูกแล้วก็นึกว่าเราอุตส่าห์ทำงานหาเงินขนาดนี้ลูกเราคงสบายแล้ว
้
ฮะ
เห็นลูกไม่ต้องไปร่ำเรียนเขียนอ่านอะไรเลยเอาแต่ พูดง่ายๆว่า หลับขับร้องฟ้อนรำทำเพลงก็พออยากจะให้ลูกสบายรักลูกอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาเศรษฐีก็จากโลกนี้ไปส่วนมีอีกครอบครัวหนึ่ง
ครับ
เศรษฐีคนคิดแบบเดียวกันเลยแต่นี่มีลูกสาว
อืม ค่ะ
เก็บไว้ได้80โกดเหมือนกัน ก็ให้ลูกชายลูกสาว2คนแต่งงานกัน
ค่ะ
พอแต่งงานเสร็จปั๊บพ่อแม่ตายแล้วเนี่ยเท่ากับว่าสองสามีภรรยาเศรษฐีหนุ่มนี่นะเศรษฐีนีสาวเนี่ยมีทรัพย์รวมกันตั้ง160โกดเนี่ย
โอ้โห
มหาศาลเลย ต่อมาไปหลงกล คนที่มาปอกลอกเนี่ยมาชวนไปกินเหล้าไปต่างๆกันานา ก็เลยใช้ทรัพย์แล้วก็ทรัพย์หมดไปเลย
อ
ค่อยๆหมืดไปหมดไปหมดไปเนี่ยแล้วก็อายุพอมากขึ้นปุ๊บบ้านก็ต้องขายเลิกสวนในนาขายหมด
ม อืม
จนกระทั่งไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกินต้องถือกะลาเนี่ยไปขอทานจากเขา
ครับ
โอ
วันหนึ่งเนี่ยมายืนอยู่หน้าโรงฉัน
้
ที่พระภิกษุท่านฉันภัตตาหารเนี่ยคอยขอแบ่งเศษอาหารจากพระภิกษุ พระเจ้าพระองค์เห็นแล้วพระองค์ก็แย้มพระโอษฐ์พระเจ้าพระองค์จะไม่หัวเราะนะ มีอะไรขึ้นมาพระองค์จะแย้มพระโอษฐ์เห็นไรฟันแสงก็จะแวบขึ้นมาพระเขี้ยวแก้วเนี่ยพระอานนท์ตามเสด็จก็จะรู้ว่ามีเหตุเกิดขึ้นก็จะทูลถามพระเจ้าว่า เกิดอะไรขึ้นหรือพระเจ้าข้าพระองค์จึงแย้มพระโอษฐ์ พระองค์ก็จะเล่าให้ฟังว่า เศรษฐีสามีภรรยาที่เป็นยาจกตอนนี้เนี่ยนะ ถ้าหากว่าขวนขวายทำการงานในช่วงปฐมวัยพูดง่ายๆว่าแข่งขันทำงานต่อแต่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วจะเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมือง
อืม
ถ้าหากออกบวชเนี่ยฝ่ายชายจะได้เป็นพระอรหันต์
ครับ
ฝ่ายหญิงจะเป็นพระอนาคามี
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาขยันเอาตอนมัชฌิมวัยอายุสัก40เนี่ยนะ
ฮะ
ค่ะ
แก่แล้ว
เริ่มมีอายุแล้วก็มาขยันแล้วก็กลับตัวกลับใจได้ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นเศรษฐีอันดับ2ของเมือง
โอ
ชั้น2เนี่ย
้
ฝ่ายชายถ้าบวชจะได้เป็นพระ อนาคามีฝ่ายหญิงถ้าบวชจะได้เป็นพระสกิทาคามี
ครับ
ส่วนถ้าเกิดว่ายังเพลินไปอีกแล้วก็เริ่มจะมีอายุ50เศษเนี่ยแล้วมาขยันตอนนั้นนะ ฝ่ายชายเนี่ยทั้งคู่จะได้เป็นเศรษฐีชั้น3ของเมือง
อืม
แต่ถ้าเกิดบวชฝ่ายชายจะได้เป็นพระสกิทาคามีฝ่ายหญิงจะได้เป็นพระโสดาบัน
อืม
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยประมาทจนกระทั่งล่วงการผ่านวัยเนี่ยง่อมไปแล้วเนี่ยฟันฟางก็หักหูตาฝ้าฟางจึงต้องถือกะลามาขออาหารเลี้ยงชีพอย่างนี้
อืม อ๋อ
แล้วลองคิดดูว่าพ่อแม่ที่อุตส่าห์ทำงานเหนื่อยยากและให้ลูกมีทรัพย์ให้ลูกเยอะๆอย่างนี้นะ
อืม
ถามว่าได้อะไร
อืม
สู้ว่าไม่ต้องเหลือทรัพย์80โกดหรอกเหลือสักโกดเดียวก็ได้
ครับ
ค่ะ
พอแล้ว แต่ว่าลูกเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขวนขวายในการทำการงานเดี๋ยวจะสร้างทรัพย์จากโกดนึงเป็น80โกดได้
ฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดฝึกลูกไม่ดีเอาแต่เวลาไปหาเงินให้ลูกนะเหลือให้ทรัพย์ให้ลูก80โกดมันจะเหลือไม่เหลือแม้แต่สลึงเดียว
ค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพวกเรา
อืม
วาง เป้าหมายการหาทรัพย์ให้ออกว่า แค่ปัจจัยสี่ เพียงพอในการดูแลครอบครัว และให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดีแล้วมีเวลาสอนลูกให้เป็นคนดีเนี่ยนั่นคือสิ่งที่โอเคมากและสำหรับพ่อแม่
ค่ะ
อืม
อย่ามุ่งหาเงินจนกระทั่งไม่มีเวลาให้ลูกเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าดูแล้วอย่างในยุคสมัยนี้นะถ้าเกิดว่าเราไปดูตามชนบทครับอาจารย์ครับก็คือว่าจะเห็นครอบครัวถือว่าเป็นครอบครัวยากจนนะคือว่าเขาไม่มีเงินนั่นก็หมายถึงว่าเขาก็ไม่มีเงินที่จะส่งลูกเรียนด้วย ตรงนี้คือถึงแม้ว่าเขาจะมีเวลาให้ลูกก็จริงฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนว่าจะเป็นการสร้างปัญญาหรือว่าให้เงินไปเรียนกับลูกตรงนี้มีปัญหาตามมาด้วยเปล่าครับอาจารย์
อันนี้ก็คือว่าอย่างน้อยพื้นฐานที่บอกคือปัจจัยสี่และก็ทรัพย์ในการส่งเสียลูกได้รับการศึกษาเนี่ยควรจะต้องมี
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
โรง